ทั้งนั้นแหละนี่รถพ่วงเห็นว่ารถพ่วงเยอะมากไอเตรียมแต่แซงอีก สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมื้อนี้มาอัดคลิป พาชมบรรยากาศเขาช่องตะโกแล้วก็ ไปเบิ่งว่าผ่านด่านหนองเสม็ดขึ้นเขาช่องตะโกไปนะครับเจ้าหน้าที่มีมาตรการแบบไหนบ้างตอนนี้ผมอยู่ตลาดวิถีชุมชนโคกอีโดยสองข้างทางนะครับคือตลาดโคกอีโดยคลิปนี้บ่ได้โฟกัสอยู่โคกอีโดยเดี๋ยวเฮาขึ้นเขาช่องตะโกไปเบิ่งบรรยากาศน้ำกันเลยดีกว่าท่านผู้ชมครับ ลุยนะครับนี่คือบรรยากาศช่วงที่ถนนโล่งที่สุดนะครับท่านผู้ชม โล่งแบบไหนคือมันบ่มีรถเลยนะมันบ่คือช่วงเทศกาลนะครับผมบ่คือช่วงเทศกาลนะ ไปเลยนะครับผมบันทึกคลิปวันนี้นะครับวันที่11เดือนมกราคมปี 2564 นะครับบันทึกไว้ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมช่วงที่บันทึกกับบ่าย 2นะครับ 14 นาฬิกา อันนี้คือถนนหมายเลข348นะครับอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วกำลังจะมุ่งเนื้อโอ้ยเนาะมุ่งนานะครับมุ่งนาขึ้นเขาช่องตะโกครับท่านผู้ชม นี่ปกติเนี่ยบริเวณเนี่ยจุดเนี่ยคือรถนี่เต็มถนนเลยท่านผู้ชม รถนี่เต็มถนนเลยการจราจรนี่ ติดหนึบเลยช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์หรือว่าเมื่อใดมีอุบัติเหตุนั่นละมื้อนั่นละคือติดหนึบแต่ว่าเป็นอย่างคือมีอุบัติเหตุบ่อยแท้นี่3กิโลขึ้นเขาช่องตะโกระยะทาง3กิโลนะครับในเขาช่องตะโกมาเบิ่งว่าเป็นจังใดแน่ด้านซ้ายมือนี่ก็เป็นอุทยานแห่งชาติตาพระยานะครับผมนี่อุทยานแห่งชาติตาพระยา นะครับ เขาบอกว่า ทุกคันนะครับที่ขึ้นเขานี่ขึ้นเขาช่องตะโกใช้เกียร์ต่ำนะครับก็หมายถึงประมาณพวกเกียร์1เกียร์2อะไรประมาณนี้แหละประมาณนั้นเนาะ โค้งแรกนะครับโค้งนี้คือเป็นอุบัติเหตุบ่อยนะครับบ่อยอันดับ2นะครับนี่โค้งแรกนี่ ส่วนที่เกิดอันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับ อันดับหนึ่งเลยคือขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ที่เจอหนักที่สุดก็คือเป็นโค้งข้างหน้านี่เบื้องไรทางบ่มีได้พี่น้อง ถ้าพี่น้องขับรถสัญจรผ่านไปผ่านมาบ่มีไรทางนี่ครับน้อยเดียวนี่ห้อยอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยท่านผู้ชมเกิดจากรถบรรทุก18ล้อ10ล้อโอ้หลายๆล้อเนี่ยนะครับเกิดบ่อยมากเพราะว่าเส้นทางช่องเขาตะโกเป็น ช่องจราจรที่รถบรรทุก สินค้า ผ่านเยอะมากที่สุดตอนนี้ผมเห็นไกลๆในกล่องคนจะไม่เห็นนะครับไอ้รถกำลังแซงมาโอ้เสียวผมเบรกก่อน ตอนนี้ผมเบรกก่อนนะ แล้วให้เพื่อนแซงเข้ามาก่อน ว่ามีรถเทรลเลอร์แซงมาอยู่นะครับผมแล้วรถพ่วงอีกคันนึงอย่าฝ่าแซงนะครับอย่าฝ่าแซงนี่ เนี่ยรถนี่เป็นรถเทรลเลอร์รถบรรทุกนะครับเป็นรถหัวลากนะครับ นี่ข้างหน้านี่ก็เป็นรถพ่วงนี่ขนสินค้าทั้งนั้นแหละนี่รถพ่วงเห็นว่ารถพ่วงเยอะมากไอ้เตรียมแต่แซงอีหลีโอ้โหแซงไปแล้ว นั่นนี่แล้วสาเหตุที่เกิดเหตุบ่อยอาจจะรวมมาถึงการ บ่มีวินัย ในการขับรถนะครับ ก็ให้ขับด้วยความระมัดระวังนะท่านผู้ชม บ่ต้องฟ้าวใจเย็นๆนะครับระยะทาง3กิโล หมายถึงชีวิตนะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดผมถ่ายภาพอยู่บริเวณเขาช่องตะโกนี่บ่อยมากแล้วเห็นการสูญเสียเยอะมากนะครับมองเห็นนะครับ บางส่วนที่ผมไม่ได้ไลฟ์สดอ๋อนี่เขาเห็นยังนี่ อ๋อกำลังตั้งเสาไฟบ่นี่ กำลัง ทำเสาไฟนะครับกรมทางหลวงจังหวัดสระแก้ว นี่โค้งแถวเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยที่สุดนะครับเนี่ยโค้งนี่เลยครับผม ตัวนี้เหวนะครับด้านซ้ายตกไปคือตรงเหวเลยนะครับนี่ล่าสุดก็เป็นรถขนกากไม้ยูคาเนี่ย เห็นบ่รถบรรทุกเนี่ยหลายมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยเนื่องจากตรงนั้นมันชันลงมา มันมืนแล้วก็บางทีก็ฝนตกนะครับฝนตกก็เฮ็ดให้ถนนมืนเพราะเวลาฝนตกตรงเนี้ยมันเป็นมันนะครับ เนี่ย เขาช่องตะโก อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดนะครับภาคอีสานเฮา ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็เสียวผมแม้กระทั่งตัวผมเองที่ขับรถอยู่ทุกมื้อนี่ผมก็ยังเสียวเพราะว่าผมมาถ่ายข่าวถ่ายภาพนี่อุบัติเหตุถึงขั้นเสียชีวิตนะครับบางท่านก็ บาดเจ็บแบบสาหัสนะครับผม ยังเป็นพื้นที่ของจังหวัดสระแก้วอยู่ จังหวัดบุรีรัมย์ก็คือตรงเขตรอยต่อสะพานนะครับ สะพานนี่สะพานตรงนี้เป็นเขตเพราะเขาล่อเหยียบสะพานนี่คือจังหวัดบุรีรัมย์เลยครับผมนี่ จังหวัดบุรีรัมย์เลยครับนี่เข้ามาในเขตจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตรงก็ห่างจากตัวอำเภออยู่ประมาณกี่กิโลละตรงนี้ จริงๆด้านซ้ายมือนี่ก็มีอย่างภูเขาไฟนะครับอินโดจีนนะประตูสู่อินโดจีนมีภูเขาไฟนะครับผมนี่ได้กะหกหมดละ <laughs> นี่มาเบิ่งว่าเลยเขาจันตะโกมาบ้านหนองเสม็ดอำเภอโนนดินแดงเวลาเขาผ่านมามันจะมีมาตรการตรวจในรูปแบบใดเจ้าหน้าที่เพิ่นจะเฮ็ดงานกันแบบใดเพิ่นจะถามหยังแหน่รอแต่เบิ่งนะครับ นี่ ชะลอนะครับด่านตรวจหนองเสม็ดนะครับผม สวัสดีครับ
ขออนุญาตวัดไข้สักครู่ครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขับรถระวังนะคะ
รถเยอะไหมครับช่วงนี้ครับผม
ก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆนะครับอ๋อครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> นี่ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่เพิ่นก็จะตรวจแบบสี่อยู่เรื่อยๆนะครับผมนี่ฝั่งนี้ก็มีจุดคัดกรองตามมาตรการป้องกันไวรัสโควิด-19 ด่านหนองเสม็ดนะครับผม อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ ก็ผ่านมาแล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็สอบถามว่าเป็นจังใดมาจังใดนั่นแหละครับผมนะ เป็นจังใดมาจังใดตามสถานการณ์บ้านเมืองนะตอนนี้ก็คือโควิดกำลังระบาดนะครับคัดกรองนะครับจริงๆเราผมก็อยู่ในพื้นที่โนนดินแดงนี่แหละแต่ผมลงไปผมก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วแหละผมก็แจ้งเพิ่นแล้วล่ะแล้วก็จังลงไปแล้วก็วนรถขึ้นมานะครับก็ดูแลสุขภาพนะพี่น้องเนาะดูถนนบ้านเขาเจริญรุ่งเรืองนะครับผมขยายถนนเราใหญ่โตมโหฬารมากๆเลย นี่ อู้ถนนสวยงามครับผมถนนสวยงามอ่ะก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ได้อยากชมคลิปอะไรในรูปแบบของผมแอดมินบ้านเฮานะครับผมสวัสดีครับ